การสนามเด็กเล่นวิถีธรรมชาติ ของโรงเรียนบ้านสันติสุขสระแก้ว เริ่มต้นจาก สนามเด็กเล่นเดิมที่มี การชำรุดผุพังเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายของลูกๆนักเรียน ทางโรงเรียนจึงได้ประสานความร่วมมือไปยังมูลนิธิสุภานิมิตแห่งประเทศไทยของอำเภอคำตะกร้า นะครับซึ่งเราก็ได้ทำโครงการไปซึ่งได้รับการตอบรับได้รับการสนับสนุนงบประมาณจำนวน 70,000 บาท ซึ่งทางโรงเรียนเองก็ได้เข้าร่วมอบรมทางออนไลน์ในการจัดสร้างสนามเรียนวิถีธรรมชาตินะครับ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทางชุมชนจากทางวัดผู้ปกครองนักเรียนในการบริจาคไม้ ช่วยเหลือแรงงานมาก่อสร้างสนามเด็กเล่นนะครับซึ่งต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นามตัวแทนของโรงเรียนบ้านสันติสุขสระแก้วต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิสุภานิมิตนะครับทางผู้ปกครองนักเรียนชุมชนผู้นำชุมชนนะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้สนามเด็กเล่นวิถีธรรมชาติสำเร็จลุล่วงนะครับได้เห็นภาพรอยยิ้มของลูกนักเรียนนะครับเห็นคิดว่าจะส่งเสริมพัฒนาการของโรงเรียนให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคต ต้องขอขอบคุณมากครับ
ครับสนามเด็กเล่นวิถีธรรมชาตินะครับ เป็นสนามเด็กเล่นที่ ส่งเสริมพัฒนาการ ของเด็กอนุบาลหรือเด็กก่อนปฐมวัยโดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะนะครับการพัฒนาการไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ สังคมสติปัญญานะครับ ก็จะ อยู่ในสนามเด็กเล่นนะครับ เป็นองค์ บูรณาการรวมนะครับบูรณาการรวมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับ เป็นสิ่งที่ส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ปฐมวัยโดยเฉพาะ ผ่านการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ทั้งการวางแผนการออกแบบ ร่วมกันนะครับ รวมถึงการรวมการแบ่งปันทั้งงบประมาณวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตลอดถึงแรงงาน เพื่อสร้างสนามเด็กเล่นให้กับลูกหลานของตนเอง ซึ่งเครื่องเล่นสนามนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่ง ในกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรมนะครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง นะครับ ที่จะส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก ผ่านการเล่น การปีนป่าย การกระโดด การโหนนะครับ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ก็ถือว่า ชุมชนลูกหลานของเรานั้นนะครับ ก็จะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ในการเล่นเครื่องเล่นสนามในคราวครั้งนี้ขอขอบคุณครับ
ครับเริ่มแรกก็ ทางโรงเรียนนะครับเพิ่นได้ประชาสัมพันธ์ ขอแห้งขอความช่วยเหลือนะครับ ทางชุมชนเฮาก็ บริจาค ไม้ ก็ผู้บริจาคไม้ก็ ลงมาเป็นกำลังนะครับเป็นแห้งซอยกัน ก็เฮ็ดเพื่อ ลูกเพื่อหลานเฮาที่มาเรียนนี่ให้ เพิ่นได้เล่น สนุกสนาน ทางด้านจิตใจเพิ่นก็สิ เบิกบาน การเรียนก็สิคล่องโตขึ้นนะครับก็ จังได้ มาด้วยความสมัครใจครับร่วมแรงร่วมใจกันหลายฝ่ายนะครับซอยกันจนเป็นผลสำเร็จที่เห็นนี่ครับ ครับ
เริ่มแรกก็ไปตัดไม้ มาจากกุแล้วจากป่าจากหยังไปละ ช่วยเหลือกันแก้ไม้มาไว้เริ่มแรกขั้นพื้นฐานที่แรกครับต่อมาก็มาเฮ็ด โรง เก็บไม้เลื่อยไม้เลื่อยหยัง เฮ็ดเพื่อให้ลูกให้หลานได้ เรียนได้ ฝึกได้หยังนี่แหละครับ แล้วก็ ต่อมาก็เฮ็ดมานี่ก็ หอยโมเมนต์12 เดือนแล้วครับเริ่มเฮ็ดมานี่ครับแต่เริ่มแรกแล้วครับ ภูมิใจที่ว่าเพิ่นของงบประมาณมาได้ก็ คือว่าภูมิใจที่ว่าเฮา โรงเรียนเฮากับบ่แม่นน้อยบ้านเฮากับโรงเรียน บ้านสันติสุขสระแก้วเฮาก็ได้งบประมาณมาก็เลยได้เฮ็ดครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ผมก็ภูมิใจที่ชาวบ้านสันติสุขสระแก้วที่ซอยกันมา หลายๆจนสำเร็จ ขึ้นมาได้ซ้ำนี่พวกผมก็ภูมิใจชาวบ้านครับขอบคุณครับ
รู้สึก ดีใจมากค่ะ ที่ทำสนามเด็กเล่นไว้ให้หนูและน้องๆได้เล่นค่ะ
ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีและชาวบ้านรวมถึง มูลนิธิศุภนิมิต ขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณครับ ที่สร้างสนามเด็กเล่น ให้พวกผมได้เล่นอย่างสนุกสนานครับ ขอขอบคุณครับ